สวัสดีครับเพื่อนๆ พบกันเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมาชวนปลูกมะเดื่อฝรั่งกันครับ ซึ่งมะเดื่อฝรั่งนี้นะครับ เพื่อนๆหลายคนอาจจะรู้จักแล้วและเคยปลูกแล้ว แต่ก็มีหลายคนนะครับที่ยังไม่รู้จักแล้วก็ยังไม่เคยปลูก แล้วก็ยังไม่เคยชิม มะเดื่อฝรั่งนะครับ เป็นผลไม้ที่มีโภชนาการสูงระดับท็อป สิบ ของโลกเลยนะครับ มีทั้งคาร์โบไฮเดรตนะครับ และวิตามินอีกมากมาย เพื่อนๆสามารถไปลองหาอ่านดูได้นะครับ เป็นผลไม้ที่ควรปลูกไว้ในบ้านนะครับ สัก สองสาม ต้น เอาไว้รับประทานผลสดนะครับ ซึ่งวิธีการปลูกและการขยายพันธุ์นะครับ ก็ไม่ได้ยากเลย เพียงแค่เพื่อนๆหาซื้อพันธุ์มานะครับ อย่างละต้นก็พอแล้ว สายพันธุ์ที่ผมปลูกนะครับ ก็จะอันนี้ก็จะเป็นอิลักกี้ เวลาสุกนะครับ ลูกก็จะสีดำ มีรสชาติหวาน ถ้าปล่อยให้งอมก็จะมีรสชาติหวานจัดเลยทีเดียว การขยายพันธุ์นั้นก็ง่ายมากๆเลยนะครับ เพื่อนๆที่ อยากได้ต้นที่โตเร็วนะครับ ก็สามารถตอนกันได้เลย ส่วน เพื่อนๆคนไหนที่อยากได้จำนวนเยอะนะครับ ก็แนะนำให้ตัดกิ่งมานะครับ แล้วก็ปักชำควบแน่นแบบนี้ ซึ่งการควบแน่นนะครับ ก็ใช้เวลา พอๆกับการตอนนะครับ เพียงแต่ว่าเราจะได้ต้นพันธุ์ที่มากกว่านั่นเอง สำหรับดินที่ผมใช้ทำควบแน่นนะครับ ก็เป็นดินใบไม้นะครับ ผสมกับขุยมะพร้าว แล้วก็รดน้ำให้ความชื้นสักประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จากนั้นก็นำกิ่งพันธุ์นะครับ มาปักแล้วก็อัดดินให้แน่นนะครับ ใช้ถุงพลาสติกแล้วก็ยางมัดคลุมไว้อย่างนี้นะครับ การควบแน่นแบบนี้นะครับ ก็ใช้เวลาไม่นานเท่าไหร่นะครับ ประมาณ ยี่สิบ วันนะครับ รากก็ออกเยอะแล้ว หนึ่งเดือนเราก็สามารถ ย้ายลงไปปลูกในกระถางได้อย่างสบาย จากนี้ไปเราก็แค่เฝ้าดูการเจริญเติบโตนะครับ เนี่ยส่วนเพื่อนๆที่ใจร้อนนะครับ อยากได้ต้นโตเลยนะครับ ก็สามารถตอนกันได้ การตอนก็ ง่ายๆนะครับ เพียงแค่เวลา ยี่สิบถึงสามสิบ วันเท่านั้นนะครับ เราก็จะได้ต้นที่โตเร็วทันใจนะครับ มะเดื่อฝรั่งนี้นะครับ นอกจากคนเราจะชอบกินแล้วนะครับ นกก็ชอบเช่นกัน เพราะฉะนั้นเวลามันมีสีน้ำตาลอ่อนๆแล้วนะครับ เพื่อนๆก็จำเป็นจะต้องที่จะต้องห่อ เพื่อป้องกันนกจะมากินก่อนเรานั่นเอง พันธุ์นี้เป็นพันธุ์อิลักกี้นะครับ หลังจากเราบีบดูแล้วเห็นมันนิ่มๆนะครับ ก็เป็นอันว่าสามารถรับประทานได้แล้ว ส่วนความหวานนะครับ แล้วแต่เพื่อนๆเลยครับ ถ้าอยากได้หวานมากหรือหวานน้อย ถ้าอยากได้หวานมากก็จะปล่อยให้งอมอีกสักนิดหนึ่ง ก็จะมีรสชาติหวานจัดเลยทีเดียว เดี๋ยวผมจะลองผ่าให้ดูนะครับว่าข้างในเป็นประมาณไหน เพื่อนๆหลายคนนะครับที่มาเยี่ยมบ้านผมแล้วก็ไม่เคยชิมนะครับ ก็ได้ชิมไปแล้วก็รู้สึกว่าติดใจกันหลายคนเลยทีเดียว ผมก็เลยทำต้นพันธุ์นะครับ แจกเพื่อนๆไปให้ลองปลูกกันดู จะสังเกตเห็นความฉ่ำน้ำนะครับ แล้วก็น่ากินมากๆเลย ส่วนพันธุ์นี้เป็นพันธุ์ญี่ปุ่นนะครับ ซึ่งก็จะลูกใหญ่หน่อย ความหวานนะครับ ก็จะไม่เท่าวิลักกี้ แต่ถ้าปล่อยให้แก่จัดก็ถือว่าหวานใช้ได้เลยนะครับ ส่วนสายพันธุ์นี้เป็นสายพันธุ์แบล็กมาเดล่านะครับ ให้ผลผลิตค่อนข้างดกเลยทีเดียวนะครับ แต่จะมีปัญหาเรื่องน้ำนะครับ ถ้าน้ำมากนะครับ ผลจะไม่ได้ดีเท่าไหร่นะครับ มันจะแตกหมดเลย แต่ว่ารสชาติเนี่ยหวานฉ่ำแล้วก็อร่อยนะครับ จนได้ขึ้นชื่อว่าเป็น King of Fig หรือราชามะเดื่อนั่นเอง ซึ่งความหวานความฉ่ำนะครับ เรียกว่าไม่แพ้พันธุ์อิลักกี้กันเลยทีเดียว เพียงแต่ว่าผมเนี่ยไม่ได้กินดีเท่าไหร่ เพราะว่ามันควบคุมน้ำไม่ได้นะครับ เพราะว่าปลูกลงดินไปแล้ว แล้วตรงนั้นเป็นดินอุ้มน้ำ ทำให้ผลเนี่ยแตกอยู่ประจำเลย ไม่ค่อยได้กินผลเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าได้ชิมแล้วอร่อยจริงๆครับ มะเดื่อฝรั่งนี้นะครับ ยังมีอีกหลายสายพันธุ์มากๆเลยนะครับ เพื่อนๆลองหามาปลูกดูนะครับ ส่วนเพื่อนๆจะชอบสายพันธุ์ไหน หรือว่าอย่างไรก็ลองหาซื้อชิมกันก่อนก็ได้นะครับ ถ้าชอบแล้วถึงค่อยซื้อต้นมาปลูก ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะครับ มีคำติชมใดๆก็สามารถฝากไว้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ